พี่แซคครับผมรู้ว่าพี่แซคนี่คอเตี๋ยวหลอดเลย
ครับ อ่ะแน่นอนเชฟโอ้ใช่
ใช่ป่ะใช่ไหม จำจำได้
อ่า
เจ้านี้บอกได้เลยว่าไอเดียแหวกมาก
ยังไง
เขาเนี่ยนะครับเอาวุ้นมาทำเป็นเส้น
อ่า เอาวุ้นมาทำเป็นเส้น
เอาวุ้นมาทำเป็นกุนเชียง เอา
ท็อปปิ้ง
อ่าเอาวุ้นมาทำเป็นพริกน้ำส้ม
เฮ้ย
เออ
มันมันทำได้เหรอ
โอ้ต้องไปดู
ยังไง
แหวกแหวกมาก
ไปดู
มาแล้วครับ วันนี้จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวหลอดวุ้นกับชามนี้เลย ไอเดียว่าว้าวที่ต่อไปนี้วุ้นไม่ได้ทำได้แค่ของหวานเท่านั้นแล้ว แต่วุ้นสามารถทำอาหารคาวก็ได้เช่นกัน เลยเกิดเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดวุ้นชามนี้นี่เอง ที่ทั้งเส้น ทั้งกุนเชียง ทั้งพริกน้ำส้มก็ล้วน create จากวุ้นที่ทำแยกแต่ละส่วนอย่างมีไอเดียทั้งหมด โดยเมื่อกินเข้าไปแล้วจะได้ความกรึบกรุบของเส้นวุ้น ได้กลิ่นของปลาแห้งและดาชิใน feel ญี่ปุ่น ตัดกับความหวานกลมกล่อมของกุนเชียงวุ้นลูกกลม พร้อมเนื้อกุนเชียง และตัดรสเลี่ยนด้วยพริกน้ำส้มวุ้นขูดแบบเกล็ดน้ำแข็งกรานิต้า ที่ให้ความสดชื่น แตกรสชาติอยู่ในปากรวมกับเครื่องอื่นๆไปเต็มๆ อีกหนึ่งความแหวกของก๋วยเตี๋ยวหลอดที่ไม่ธรรมดา ใช้วุ้นเป็นพระเอกทำให้เราได้เห็นมุมไม่ซ้ำอย่างไร้ขีดจำกัดของวัตถุดิบที่ชื่อวุ้นได้อย่างลงตัวเลยล่ะครับ
อย่าลืมกด subscribe Channel ของสถานีรักโลกนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวทางสิ่งแวดล้อม ความบันเทิง และกิจกรรมต่างๆ จาก สามร้อยหกสิบ องศา Entertainment ที่สำคัญได้ดูย้อนหลัง The Big Kitchen ด้วย กดตรงนี้เลยครับ เนี่ยอืม